สวัสดีค่ะ พวกเรา PROTEA Last Idol ต้นน้ำค่ะ มานุกค่ะ
มิมี่ค่ะ
ลันมาค่ะ
ซีมอนค่ะ
เก๋ค่ะ
ไฮเวค่ะ
เย้
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ เป็นเกมต่อคำไปเรื่อยๆค่ะ เริ่มจากน้องลันมาเลยดีกว่าค่ะ
คำแรกที่หนูจะพูดนะคะก็คือ น้อง PROTEA ไปตลาด
น้อง PROTEA ไปตลาดเจอหมู
น้อง PROTEA ไปตลาดเจอหมู ซื้อไก่
น้อง PROTEA ไปตลาดเจอหมูซื้อไก่ซื้อผัก
น้อง PROTEA ไปตลาดซื้อหมูซื้อ เอ้าน้อง PROTEA ไปตลาด
เจอหมู
เจอเจอหมู
ตาย
เจอหมู เจอหมูซื้อไก่ซื้อหมูซื้อซื้อ
อะไรคำเนี้ย
ซีโมกับเก๋ทำใจไม่ได้เล่นเลย
ดีใจ
ยังไงต่อคะดีดเลยไหมคะ
อ่ะเดี๋ยว ต่ออันนี้น้องคนนี้ต่อเลยก็ได้ เราจะหาคนแพ้อีกคนหนึ่งจะได้มีเพื่อนกัน
น้อง PROTEA ไปเซเว่น ไม่เอาใหม่น้อง PROTEA ไปตลาด
น้อง PROTEA ไปตลาดเจอต้นน้ำน้อง PROTEA ไปตลาดเจอต้นน้ำซื้อผักบุ้ง
น้อง PROTEA ไปตลาดเจอต้นน้ำเจอต้นน้ำ อ๋อหมายถึงว่า ซื้อผักบุ้ง ซื้อตู้เย็น
ตลาดมีตู้เย็นแล้วรวยอ่ะ น้อง PROTEA ไปตลาดเจอต้นน้ำซื้อผักบุ้งซื้อตู้เย็นไปทำชาบู
อู้
น้อง PROTEA ไปตลาดเจอต้นน้ำซื้อผักบุ้งซื้อตู้เย็น ไปกินปิ้งย่าง
เอ้ย
น้อง PROTEA ไปตลาดเจอต้นน้ำซื้อผักบุ้ง ซื้อตู้เย็น ปิ้งย่าง ไปทำชาบู เฮ้ยพี่มุกอะไรอ่ะ
อ่ามิมี่เสร็จแล้วมิมี่โดนมิมี่โดนแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราได้คนแพ้สองคนนะครับ ก็คือให้สมาชิกในวงดิดมากอก คนแพ้คนละทีครับ
แล้ววงเนี่ยเล่นแรงจริง เจ็บจริงด้วย
มาเริ่มจาก
เริ่มจากของเอ่อมิ
ไฮเวย์ก่อน
ไฮเวย์ก่อน
ไฮเวย์
อันนี้ต้องปานีไหมอ่ะ
ปานี
ปานีเธอ
เสร็จแล้ว
บอกเกิน
ข้างล่างก่อนข้างล่างก่อนเอาข้างล่างก่อน
สองร้อยกว่า
โอ้โห
เอามาแตกเลย
ก็ทำไม่เป็นไง
เดี๋ยวนะพี่ก็แพ้ดิ
ดีดดีดดีดรอบวงดีดรอบวง
ได้ไหม ไม่ชอบเจ็บอย่างนี้ ขอเบาๆ
โอ๊ยทำไมดี
มา
หัวร้องเถอะ
อย่างแรง
อยู่นิ้วเดียวด้วยนะ
ดีกันจริงจังมากเลยอะ
ค่ะก็ฝากติดตามพวกเรานะคะ ติดตามข่าวสารของพวกเราผ่านทาง Last Idol Official มีทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ Twitter นะคะ แล้วก็ member ทั้ง ยี่สิบหก คนนะคะ มี ไอ จี แล้วก็เพียงแค่เพียงชื่อ member ตามด้วย Last Idol Thailand นะคะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามรายการย้อนหลังของพวกเราได้นะคะ ที่ช่อง Channel YouTube นะคะ Last Idol Thailand นะคะ แล้วก็มี Twitter TikTok Instagram ของ Official พวกเราค่ะ
และสำคัญมาก ๆ เลยนะคะมิวสิกวิดีโอเพลง Bandwagon ของพวกเรา ลงที่ YouTube Channel Last Idol Thailand แล้วนะคะ ไปดูไปฟังไปปั่นวิวกันได้นะคะ และจะปีใหม่แล้วใช่ไหมคะต้นน้ำ
ใช่ค่ะเพราะพวกเรา PROTEA ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับวันเออปีใหม่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนยิ้มเยอะๆค่ะ ถ้าท้อหรือว่าอะไรไปก็เปิด PROTEA ดูนะคะ
เย้ โปรดิวเซอร์กุมหัวแล้วค่ะ